Revo ROCCO สองจุดแปด จี เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ สเปคนี้มีคันเดียว ใครที่หารถอยู่นะคะ อยากผ่อนแค่หมื่นต้นๆ แนะนำคันนี้เลย ไมล์น้อยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ รถสวยพร้อมใช้งาน ถ้าอยากทราบรายละเอียดของคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปรอชมคลิปเต็มกันได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ กับน้องกิ่งเพชรยนต์นะคะ วันนี้น้องกิ่งมาพร้อมกับรถกระบะสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ ใครที่กำลังมองหาสเปค ROCCO สีดำยกสูงหล่อๆ คันนี้นะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย สเปคนี้นะคะ น้องกิ่งมีคันเดียวและรีบเอามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันก่อนใครนะคะใครอยากได้รถไว้ใช้ก่อนปีใหม่นะคะ ต้องรีบติดต่อมาได้เลยนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆของทางเพชรยนต์เนาะ เบอร์โทรและรายละเอียดนะคะ ปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ โทรเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ เรามีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยให้บริการ คอยให้ข้อมูลตอบคำถามกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวขอแนะนำคันนี้เลยนะ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด จี คันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยด้วย ส่วนเลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันเลยนะ อยู่เป็นเพื่อนกับน้องกิ่งจนจบคลิปนะคะ น้องกิ่งมีโปรโมชั่นมาแจกด้วยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะ น้องกิ่งขอแจ้งก่อนคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้สีดำสี่ประตูยกสูงด้วยนะคะ สเปคนี้ใครที่หาอยู่ไม่อยากไปดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากออกรถฟรีดาวน์แถมได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ติดต่อมาหาทางเพชรยนต์เราได้เลยนะคะ แจ้งแอดมินว่าดูคลิปของน้องกิ่งมานะคะ โปรโมชั่นที่น้องกิ่งแจ้งในคลิปนี้นะ น้องกิ่งให้ไปหมดเลยค่ะ ไม่มีกักไม่มีหวงเนาะอ่ะคันนี้นะคะ ของกิ่งนะจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A เนาะรถเกรด A เป็นยังไงนะคะ เรากล้าการันตีในเรื่องของโครงสร้างรถ ในเรื่องของรายละเอียดตัวรถ ของเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกลับสีหรือเปลี่ยนเครื่องนะคะ เรานะอ่าเรานำรถที่คุณภาพคัดสรรคุณภาพเข้ามาให้ ไม่มีปัญหาจุกจิกตามมาแน่นอน เรื่องเล่มนะคะ ไม่มีชำรุดสูญหายการันตีได้เลยนะอ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถสวยๆของทางเพชรยนต์เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นตัว ROCCO โฉมหน้าหล่อนะตัวไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟตัวท็อปเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight มาให้พร้อมใช้งานนะแค่ไฟก็คุ้มแล้วนะคะสำหรับคันนี้สายหล่อสายลุยนะคะ ห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้า สวยๆแบบนี้โลโก้แปะอยู่ครบนะคะ หน้าไม่มีแปลงโฉมไม่มีเปลี่ยนแปลง สเปคเดิมโรงงานทุกอย่างนะคะ ฝากระโปรงเป็นสีเดียวกับตัวรถ เหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ แนบชิดสนิทกันช่องไฟนะคะ ไม่มีง้างไม่มีรอยแตกรอยงอ คันนี้นะคะมีติดคิ้วซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะได้เป็นรถยกสูง สี่ ประตูด้วยนะคะอ่ะแจ้งราคาสำหรับ ROCCO คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง น้องกิ่งลองหยอดนะคะ rate ผ่อนให้คร่าวๆ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นเองนะคะ ขอเผื่อเหลือเผื่อขาดรายได้ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะคันนี้สามารถซื้อคนเดียวได้เลย ผ่อนฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องเสียเงินสักบาท แค่เตรียมเอกสารไว้ที่บ้านในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ น้องกิ่งส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะ ไม่ต้องเดินทางมาให้เมื่อย หรือถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถจริงที่เพชรยนต์นะคะ เข้ามาได้ทุกวันนะ เปิดทำการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ที่ตั้งของเรานะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกมากๆ สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะ และยังกังวลในเรื่องของระยะทางที่จะซื้อรถที่กรุงเทพนะคะ กิ่งแจ้งก่อนนะ ของเราเนี่ยยอดขายมากกว่า หนึ่งร้อย คันในทุกๆเดือนนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถออกไปเรามีวารันตีและบริการหลังการขายให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเราไม่มีการปล่อยมือลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ รถทุกคันเนี่ยก่อนจะส่งมอบเราจะมีการตรวจเช็คตรวจสอบให้ใหม่หมดนะอ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อเลยสำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กสีดำนะคะล้อแม็กสีดำเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ยางก็เป็นยางใหม่ยางดอกยางเหลือแน่น ๆ แบบนี้เลยนะ ดอกยางเหลือแน่น ๆ แบบนี้ รายละเอียดภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีคราบสนิมหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อใด ๆนะคะ โช้คสปริงทุกอย่างอยู่ครบหมดนะ ไม่มีคราบสนิมไม่มีรายละเอียดที่มีผ่านการจมน้ำนะคะ ตรวจสอบตรวจเช็คได้เลย ของกิ่งเป็นรถคัดเกรด A นะคะ ในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทที่ต้องจ่ายมานะ รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ และรถเราจะมีการตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่ง สำหรับกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยเลย เป็นแบบพับออโต้นะคะ ปรับระดับได้ สี่ องศานะคะ ปรับขึ้นปรับลงซ้ายขวานะ หรือว่าจะพับเก็บก็เป็นแบบออโต้ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะ คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับฟิล์มรอบคัน กระจกของคันนี้นะคะ เป็นกระจกบานแท้บานเดิมนะ สลักโลโก้โตโยต้า อักษรสัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ มาถึงเรื่องของมือเปิดด้านนอกนะคะ จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นลาย Kevlar นะคะ อันนี้ก็ติดมาให้เพื่อความโดดเด่นและสวยงามนะคะ เป็นรุ่น Smart Keyless นะคะ กุญแจ กุญแจจะเป็นแบบกุญแจรีโมทนะคะ สามารถปลดล็อกได้แค่กดปุ่มแค่นั้นเอง สะดวกสบายมากนะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่ะโดยรวมภายนอกก็คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวกิ่งพาดูโครงสร้างด้านในนะสำหรับแผงประตูนะคะ ตามซอกตามเหลี่ยมต่างๆนะคะ รอยหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะ ประตูไม่มีการเปลี่ยนนะคะ แผงประตูไม่ตกร่องตกขอบเลย นะไล่กันไปจุดๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ ซึ่งเป็นการการันตีได้เลยนะว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถคัดเกรดเองจริงนะคะ เรื่องประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีอย่างแน่นอนนะ ถ้ามีพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ เราจะ เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวน และรถคันนี้นะคะผ่านการตรวจสอบของอ่า คนตรวจรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถโดนใจเนาะรถโดนใจอ่ะเดี๋ยวกิ่งขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะอ่ะไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะ คิว อาร์ code ที่แปะอยู่หน้ารถตรงนี้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ code และตรวจเช็คได้เลย รถคันนี้นะผ่านการตรวจสอบตัวรถทุกซอกทุกมุมมากกว่า สองร้อย กว่าจุดนะคะ ด้วยทีมงานคุณภาพนะคันนี้ผ่านการตรวจสอบมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้ารถไม่มีคุณภาพหรือรถมี ผ่านการพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ ไม่ได้เป็นตัวโลโก้ของรถโดนใจมาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว มาดูต่อเลยนะคะ แผงประตูด้านหลังนะคะ ดูได้เลยเนาะตามซอกตามเหลี่ยมไม่มีรอยแกะรอยขยับของหัวน็อตรอยเม็ดอาร์คชัดเจนหมดนะเดี๋ยวกิ่งขออนุญาตเปิดกระดูกงูให้ดู อ่ะนี่เลยนะรอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันกลมสวยแบบนี้เลยรถไม่ผ่านการกลับสีมานะคะ ไม่ผ่านการกลับสีเปลี่ยนสีอย่างแน่นอน รอยเม็ดอาร์คยังคงชัดเจน เนาะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรเราแปะไว้ให้เรียบร้อยนะคะ โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เห็นรถราคา เจ็ดแปด แสนแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะว่าใครจะซื้อได้ซื้อไม่ได้ ลองโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อน ขอเพียงแค่ไม่มีประวัติติดแบ็คลิสต์หรือว่าคืนรถนะเราช่วยดันได้ทุกเคส ต่อให้ใครที่ยังไม่เคยมีประวัติการผ่อนสินเชื่ออะไรมาเลยนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะมาต่อเลยนะคะล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กเดิมสี่เส้นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นรายละเอียดของคัสซีนะด้านหลัง ตัวเชื่อมรอยต่อต่างๆนะไม่มีเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีผิดแปลกไปใดๆนะคะ ไม่มีรอยอ่าเชื่อมต่อหรือว่าตัดตอนมานะสังเกตได้เลย ถ่ายกันให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะสำหรับ ROCCO คันนี้นะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้และผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลย พูดถึงตัว ROCCO นะคะ เขาจะเป็นรุ่นเฉพาะที่เขาทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปทรง หรือว่าชุดแต่งที่เขาทำออกมานะ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะ สายลุยสายอชอบความเท่นะคะ หรือว่าความ smart คันนี้นะตอบโจทย์ได้ด้วยที่เป็นรถสีดำด้วยนะคะ สีดำเนี่ยจะเพิ่มความดุความสปอร์ตเข้าไปในตัวนะคะอ่ะมาต่อนะสำหรับด้านท้ายนะคะ อักษรสัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ แผงท้ายเดิมนะคะ ฝาท้ายฝาเดิมนะคะ ด้านหน้าอ่าด้านหลังเนาะเขาจะมีกล้องมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับจอด้านในนะคะ เดี๋ยวกิ่งพาชมด้านในอีกรอบหนึ่งจำทะเบียนรถไว้เลยนะคะ ทะเบียนนี้ สามขอไข่บอใบไม้ สี่ ศูนย์สองเจ็ด ป้ายกรุงเทพมหานคร รถคันนี้นะคะ สเปคนี้มีคันเดียวรุ่น สองจุดแปด จี แต่คันนี้เป็นขับสองนะคะ แต่ได้เป็นเกียร์ออโต้ไมล์น้อยนะ roll bar นะคะ ด้านหลังเนาะติดมาให้พร้อมใช้งานนะคะ ติดไว้ให้พร้อมใช้งานเลย อ่ะ มาดูต่อเลยนะคะ แม็กไลเนอร์นะยังเป็นของ Toyota อยู่เลยนะคะ รถคันนี้ไม่ผ่านการใช้งานหนักอย่างแน่นอนนะคะ ดูจากรายละเอียดตัวแม็กไลเนอร์ไม่ผ่านการขนหรือว่าบรรทุกหนักมานะคะ ใช้งานเนี่ยบอกเลยนะว่าเจ้าของเดิมเขาค่อนข้างที่จะทนุถนอมรถอย่างพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้นะใช้งานแค่มือเดียวเท่านั้นเอง ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ ดูได้เหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ ป้ายแผ่นสติกเกอร์ต่างๆ ที่ติดมากับรถก็ยังคงอยู่นะคะ อ่ะคิ้วซุ้มล้อมีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เรามาดูโครงสร้างด้านในของฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวคัสซีรอยเชื่อมรอยต่อต่างๆนะคะ โครงสร้างเดิมเนาะการันตีได้เลยนะคะ รถที่กิ่งนำซื้อเข้ามาเนี่ยเราไม่เคยเอารถที่มีประวัติเสียมาอย่างแน่นอนนะคะ เลขตัวถังต่างๆนะคะ นี่เลยนะ เลขคัสซีดูได้เลยนะคะ ตรงกับเล่มสำเนารถนะคะ อันนี้เนาะถ้าไม่ตรงเนี่ยเอามาคืนได้เลยนะคะ ถ้าไม่ตรงเอามาคืนได้เลย เรารับประกันตัวรถให้เนาะ ถ้าพูดถึงนะคะใน ตัวกระบะสี่ประตูเนาะกระบะสี่ประตูเนี่ยจะเป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานอเนกประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานในครอบครัวหรือว่าจะเอาไปใช้ทำงานวิ่งงานหรือว่าเอาไปเข้าสวนเข้าไร่ก็บอกเลยนะว่าตอบโจทย์มากๆ พื้นที่ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลย เนาะโครงสร้างก็สวยด้วย ประตูทุกบานไม่มีการแกะถอดนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีคราบสนิมเกาะเลย รุ่นนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วย สอง จุด คนนั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ ความเย็นทั่วถึงมาจนถึงด้านหลังแน่นอน เบาะหนังสีดำนะคะ ตัวรถสีดำลงตัวมากๆ หลังคาด้านบนก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด อ่ะเรามาดูในเรื่องของฟังก์ชันด้านในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะอย่างที่น้องกิ่งบอกนะ ฟังก์ชันเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้สี่บานนะคะ มีระบบ central lock ให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็มีตัวล็อกกระจกให้พร้อม ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปรับโหมดกระจกมองข้างนะคะ ปรับปิดเปิดหรือว่าปรับซ้ายขวาได้หมดเลยเนาะเหลี่ยมสันของประตูไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนหมดเลย ใครที่ได้คันนี้ไปนะคะ บอกเลยนะว่าคุ้มมากๆในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ เนาะเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับได้นะคะ เบาะหนังสวยๆ ไม่มีรอยชำรุดเสียหายไม่มีรอยฉีกนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะคะ เดินหน้าถอยหลังเนาะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือว่าจะปรับเอนได้หมดเลย อ่ะน้องกิ่งแจ้งไปแล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นอ่าโหมด Smart Keyless นะคะ ตัวกุญแจนะเขาจะเป็นกุญแจให้แบบนี้นะ ก็สามารถอ่าเอาติดไว้ที่ตัวนะคะ แล้วก็เพียงแค่แตะเบรกกดปุ่ม Engine Start แค่นั้นเองสามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะคะเผื่อใครถือของหนักๆ ถือของเยอะๆ อย่างเงี้ยไม่สะดวกที่จะหยิบกุญแจขึ้นมานะคะ แค่อยู่ในองศาที่อยู่ในระหว่างตัวรถนะคะ เราก็สามารถกดสตาร์ทได้เลยเนาะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ในระบบความปลอดภัยเนี่ยเขามีให้ครบหมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว central lock หรือว่าตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ การการล็อกรถเนาะถ้าสมมุติเราเดินออกไปไกลๆห่างรถอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครสามารถที่จะมากดรถเรานะคะสตาร์ทรถเราและขับออกไปได้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะสำหรับรถรุ่นนี้อ่ะไมล์น้อยใช่ไหมคะที่แจ้งไปคันนี้นะคะระยะการใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลเท่านั้นเองนะคะ เรือนไมล์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ สวยงามมากเนาะในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองค่ะ เอฟ ซี ขานะพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะคะ ปรับโหมดเครื่องเล่นวิดีโอทุกอย่างได้หมดเลย แถมได้จอ touch screen จาก โตโยต้ามาพร้อมเลยนะ อันนี้นะคะเขาจะเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังให้ด้วยเลยเนาะ มีระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างให้ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ มีโหมดให้เลือกเล่นด้วยระหว่างโหมด Eco นะคะ โหมด Eco และก็โหมด Power เนาะ เผื่อใครเดินทางไกลๆนะคะ ต้องการที่จะได้ความประหยัดนะคะ หรือถ้าใครชอบสายสปอร์ตนะ ก็สามารถเลือกเล่นโหมดได้เลย เนาะ โดยรวมภายในนะคะ บอกเลยนะว่าแทบจะเป็นพี่ๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ กริบมากนะคะ กริบมากเลย จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ กลุ่มอาชีพที่สามารถซื้อรถได้นะคะ ขอเพียงแค่มีเอกสารอ้างอิงรายได้ที่ชัดเจนเนาะ ตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของ ROCCO คันนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวน้องกิ่งขออนุญาตเปิดฝากระโปรงรถสักครู่หนึ่งนะคะ อยากให้เห็นตัวรถให้ครบทุกซอกทุกมุมเนาะ ตอนนี้กิ่งก็สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ให้ดูอยู่นะคะ สังเกตได้เลยนะว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีสะดุดไม่มีเสียงสั่นหรือว่ารอยอ่าควันไหลใดๆนะคะ ไม่มีควันไหลและไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม ดูได้ตามหัวน็อตต่างๆนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อทุกจุดเนาะอยู่แนบชิดสนิทกันหมดเลย นะคะ ฝากระโปรงชุดแท้เดิมจากโรงงานโตโยต้านะคะ สลักโลโก้โตโยต้าอยู่ครบหมดเนาะแผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีชำรุดเสียเสียหายหรือว่าไม่มีรอยเปื่อยยุ่ย นะตัวคานนะไล่กันไปดูเป็นจุดๆเลยนะคะ หัวน็อตทุกจุดไม่มีรอยแกะรอยขยับ ใช้งานแค่มือเดียวเองค่ะคันนี้นะคะ ระยะการใช้งาน เจ็ดหมื่นแปดพัน โล ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาติดต่อได้เนาะตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะ ใครอยากจะได้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ซื้อรถที่กิ่ง ค่าน้ำมัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ นอกนั้นยังไม่พอ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยค่ะ อีก หนึ่ง ปีดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน แต่โปรโมชั่นนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนนะ ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามได้ ใครก็ได้นะคะ จะได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ โปรโมชั่นที่น้องกิ่งแจ้งไป น้องกิ่งให้หมดเลยเนาะ ในเรื่องของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาให้เมื่อย หรือถ้าใครอยากเข้ามาดูรถจริงก็สามารถเข้ามาได้ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ เตรียมเอกสารไว้ที่บ้านได้เลย วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo ตัว ROCCO คันนี้นะคะ รุ่น สองจุดแปด จี เป็นขนาดเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ ดีเซล ตรงรุ่นรถไม่เคยยกเครื่อง ไม่เคยเปลี่ยนสีกลับสีมานะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักแน่นอน คลิปนี้นะคะ น้องกิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ